สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม สวัสดีตอนดึกๆแบบนี้ครับผม สวัสดีช่วงเวลา
0:07
โอ้เที่ยงคืนแล้ว เดี๋ยวคลิปผมจะเอาไปให้ทุกท่านได้รับชมตอนประมาณ 8 นาฬิกานะครับเพราะว่าผมจะได้อัปโหลดไว้นะครับผม โอเค เข้าสู่เนื้อหาของคลิปกันเลย วันนี้นะครับผมจะมาดูฟังก์ชันของ TalkBack แปลกๆนะครับผมที่เหมือนจะไม่มีใน Google นะ ไม่มีใน Google TalkBack นะ อันนี้เป็น TalkBack ของ Samsung นะทุกคน โอเค ไปเริ่มกันครับ
หากต้องการย้อนกลับให้ปัดเข้าด้านในด้วย 2 นิ้วจับด้าน
เดี๋ยวนะ
เซนเซอร์ลายนิ้วมืออยู่บนปุ่มด้านข้าง เซนเซอร์ลายนิ้วมืออยู่บนปุ่มด้านข้างไฮคิว
โอเค ไปเริ่มกันเลย ไปที่ TalkBack ครับไปที่เมนู TalkBack ครับผม
หน้าจอหลักหน้าที่ เมนู TalkBack
ไปที่การตั้งค่า TalkBack
การพูดรายละเอียดคำสั่งเสียงการตั้งค่า TalkBack
โอเค เริ่มกันเลยครับ
การตั้งค่า TalkBack
ฟังก์ชันที่ผมจะแนะนำให้ดูก็คือ ตัวการตั้งค่าขั้นสูง แล้วก็อะไรล่ะสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ อะไรประมาณนั้นนะฮะ
บทแนะนำของบทแนะนำบทแนะความช่วยเหลือบทเปิด TalkBack การตั้งค่าขั้นสูง 16 จาก 21
การตั้งค่าขั้นสูงนะครับ
การตั้งค่าขั้นสูง
แล้วก็ไปที่ส่วนของการตั้งค่าสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์
สลับไปใช้การพิมพ์ค่ากำการหน่วงเวลาการแป้นพิมพ์ลัดการตั้งค่าสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์การตั้งค่าสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์
แล้วก็มาที่ตรงกลางหน้าจอเลย
จัดการการแตะสัมผัสใน TalkBack เปิดใช้งานอยู่สวิต4จาก 11 อยู่ในรายการ 11 รายการ
มันดียังไง ก็คือเวลาเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมเปิดแป้นพิมพ์ก่อน คือปกติที่อื่นจะใช้ไม่ได้เหมือนการแตะแยกของ iPhone น่ะ นิ้วหนึ่งแตะ
หน้าหลักปุ่มไม่อยู่ในรายการ
อีกนิ้วหนึ่งแตะอีกหนึ่งครั้ง มันทำไม่ได้นะ มันจะทำได้เฉพาะบนแป้นพิมพ์นะครับ โอเค เดี๋ยวผมเปิดแป้นพิมพ์ขึ้นมา
English Word ที่แสดงแล้วกำลังแสดงแต่เพื่อสำรวจ7จาก 11 โหมดวิเคราะห์ปิดใช้งานอยู่ English Word ที่ผลการค้นหาล้างกำลังแก้ไขข้อความ
มาแล้ว ทีนี้ผมจะพิมพ์ตัวไหนลงไปก็ได้หนึ่งนิ้วแตะแป้นพิมพ์
A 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 G H Hotel H H H
แตะไปกี่ครั้งก็ได้ครับผม
จุลภาค เปลี่ยนเป็นภาษาสัญลักษณ์ เปลี่ยนเป็นภาษาไทย
หนึ่งนิ้ว อีก นิ้วนี้แตะวนแป้นพิมพ์นะฮะ
จุลภาค เปลี่ยนเป็นภาษาไทย
อีกนิ้วหนึ่งแตะหน้าจอ ส่วนไหนก็ได้ปึ๊บ
ไทย ไทยหนึ่งแสดงแล้ว
มันจะเปลี่ยนได้ทันที เป็นเหมือนแป้นพิมพ์แยกบน iPhone เลยนะฮะ
นอ สระเอ
อะไรประมาณนั้น
สระเอ เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษสหรัฐอเมริกา English ที่แสดง H Hotel H H F D D F G R R R D F F D Delta
อ่ะ
เลิกค้นหาแล้ว ซ่อน จัดการการแตะสัมผัสใน TalkBack เปิดใช้งานอยู่ สวิต4จาก11
มันต่างกันยังไงถ้าเปิดและปิดนะฮะลองปิดดู
ปิดใช้งานอยู่
ทีนี้ก็เปิดปิดเปิด TalkBack ขึ้นมาใหม่
การช่วยเหลือพิเศษ กลับปุ่ม การช่วยเหลือ แก้ไขทาง เมนูการช่วยเหลือพิเศษ TalkBack เปิด ปิด TalkBack อยู่
ทีนี้ปิดแล้วครับผมก็ เปิดขึ้นมาใหม่ครับ
เปิด TalkBack
เห็นไหมมันต่างกัน
การตั้งค่าสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ การตั้งค่าสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์
ทีนี้มาดูบนแป้นพิมพ์
English ที่แสดง F Foxtrot
หนึ่งนิ้วแตะอีก
D Delta
หนึ่งนิ้วแตะแป้นพิมพ์แล้วก็อีกหนึ่งนิ้วแตะบนหน้าจอไหนก็ได้
D F F Foxtrot
เห็นไหมมันไม่เกิดอะไรขึ้นนะฮะ
เลิกค้นหาแล้ว ซ่อนแป้น เปิดใช้สถิติประสิทธิภาพ ทวนเสียงพูดที่จดจำ ปิดใช้งานอยู่ สวิตช์5ทวนเสียงพูดที่ ทวนเสียงพูด จัดการการแตะสัมผัสใน TalkBack ปิดและเปิด TalkBack ขึ้นมาใหม่เพื่อเปิดใช้การตั้งค่า เปิดใช้งานอยู่
แล้วก็ปิด TalkBack ขึ้นมาใหม่ครับ
การช่วยเหลือพิเศษ ปุ่ม ไม่อยู่ แก้เมนูการช่วยเหลือพิเศษ อยู่ในรายการ TalkBack เปิด ปิด TalkBack อยู่ เปิด TalkBack One UI Home
ประมาณนี้ นี่คือส่วนที่แตกต่างของ Samsung TalkBack กับ Google TalkBack นะครับผม ไม่รู้ว่า Google TalkBack เขาทำขึ้นมาหรือยังนะฮะ
เด Google App ค้นหาด้วยเสียง โทรศัพท์ไม่ได้เลือก Google หน้าที่2บริษัท HiQ 1การแจ้งเตือน
โอเค ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนครับ โอ้โห ดังแต่ลำโพงซ้ายข้างเดียวเลยเหรอเนี่ย สำหรับคลิปหน้าเจอกับน้องไท้ได้ใหม่ สวัสดีครับ
HiQ พื้นที่ขนาดหยุด